สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมีเพื่อนเล่นแล้วนะครับอย่าออกมานอนข้างนอกนะ เดี๋ยวเข้าไปในคอกหาแม่ไม่ได้นะ นะเข้าไปนะเข้าไปในคอกนะ อย่าออกมานอนข้างนอกนะครับ จับหน่อยดิจับหน่อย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  จับหน่อยดิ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  สบายดีไหมครับอุ้ยสบายดีไหมครับอุ้ยลุกแล้ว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  ลุกแล้วมีเพื่อนเล่นแล้ว ลุกแล้วลุกแล้วมีเพื่อนเล่นแล้ว ไอ้ถุงทองถุงทอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไปแล้ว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  วันนี้ขังคอกไม่ปล่อยแล้ว ทั้งแม่ลูกอ่อน ทั้งตัวที่รอจะเกิด ไม่ปล่อยแล้วขังคอกแล้ว ไอ้ลูกตัวผู้นี่มึงหลุดข้ามมายังไงมากินกับเขาเนี่ย หลุดข้ามมายังไงมากินกับเขาเฉยเลยเนี่ย ตัวนี้รอคลอด สิ้นเดือน ตัวนี้คลอดก่อนเพื่อน นู่นลูกตัวนู้นตัวนั้นลูก ตัวนี้เพิ่งคลอดเมื่อคืน อือ อือ <laughs> อือไหนวิ่งทีวิ่งที วิ่งออกกำลังกายเร็ววิ่งเร็ว แม่เพิ่นก็หวงหวงคักบังเนี่ย ทั้งดังแต่คนปืดปืดอยู่ เว้าน้ำกับบ่ได้ เว้าน้ำกับบ่ได้ เอาแลน แลนออกกำลังกายเร็ว เอาวิ่ง หมันแต่ตัวผู้ ได้แต่ตัวผู้ไปวิ่งเลย ให้เพื่อนเล่นแล้วสองคนพี่น้องวิ่งเลย เอาวิ่งเลยไปเลยเอาวิ่งเลยไปไป โอ้เสียงดีจัง เสียงดีจังเลยอ่ะ เสียงดีจังเลย ไปแล้วแม่ไปหอบหญ้าอีกก่อนยังไม่เสร็จงาน